มีแสงสว่างนำพาชีวิตของคนไทยไปสู่ความเจริญไปสู่เป้าหมายและไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในการกินดีอยู่ดี ไม่คิดเลย เพราะเวลานี้บ้านเมือง มันแย่ พลเอกประยุทธ์มีฝีมือไหมพลเอกประยุทธ์มีประสบการณ์ไหมพลเอกประยุทธ์เรียนทางด้านเศรษฐศาสตร์มาไหมเป็นที่เชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนไหมถึงมานั่งเป็นประธานเป็นหัวหน้าเศรษฐกิจ ความเชื่อถือมันไม่มีอยู่แล้ว เมื่อไม่มีอยู่แล้วประชาชนทุกวันนี้หวาดผวาบางคนทนไม่ได้ บางคน เป็นสุขภาพจิตมีปัญหาเรื่องจิตโรคประสาทฆ่าตัวตายไปแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าคน อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน โควิดเนี่ย มันแค่ห้าสิบแปดคนเท่านั้นที่ตาย ห้าสิบแปดคนเท่านั้น แล้วท่านเปิดท่องเที่ยวท่านจะเปิดท่องเที่ยวเสรี ผมถามว่าฝรั่งมังค่าที่ไหนมันจะมาเที่ยว ในเมื่อเรายังอยู่ในสภาวะมีพรกฉุกเฉิน ฝรั่งเขาถือต่างชาติเขาถือเรามีพรกฉุกเฉินแสดงว่าบ้านเรายังไม่สงบ เพราะคุณไม่ยอมเลิกพรกฉุกเฉิน พรกฉุกเฉินให้อำนาจเจ้าหน้าที่มากมายก่ายกองร้อยแปดพันประการ มีอำนาจค้นมีอำนาจจับ นะมีอำนาจยิงมีอำนาจต่างๆมากมาย เมื่อ ข้าราชการ ใช้อาวุธ ข้าราชการก็ไม่มีความผิด เพราะพรกฉุกเฉินให้อำนาจเขา และคุณก็จะต้องต่อต่อไปอีก ต่อพรกฉุกเฉินไปอีกคุณดูปลายเดือนนี้ก็แล้วกันกันยาคุณต้องต่อไปอีกถ้าคุณไม่ยุบสภาหรือคุณไม่ดำเนินการอย่างอื่นเพื่อให้บ้านเมืองมันดีขึ้น นี่เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังว่า ท่านจะได้หายสงสัยว่าทำไมประชาชนเขาคิดอย่างนี้สุชาติตันสุชาติชมกฤษ พี่น้องประชาชนเขาไม่ได้กินแกลบกินลำกินปลายข้าวเขารู้ ว่าบ้านเมืองที่มันมีปัญหาทุกวันนี้มันเกิดจากการปฏิวัติรัฐประหาร จนต่างชาติเขาไม่คบกับเราส่งสินค้าไปขายไม่ได้อะไรไม่ได้เราค้าอยู่ใน ในประเทศที่บางประเทศที่มีการปกครองคล้ายๆกัน ส่งไปได้เมืองจีนเพราะสาธารณรัฐประชาชนจีนเขาปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์มันพอยอมรับได้ แต่เขาก็เอาเปรียบเรา เราค้าข้าวเนี่ยเมืองไทยเคยมีความภาคภูมิใจโดยเคยมาอันดับหนึ่งส่งออก เวลานี้หล่นไปข้างหลัง อันดับหนึ่งกลายเป็นเวียดนามอันดับสองอินเดียอันดับสามจีนเราหล่นไปอยู่ที่สี่ จีนคือมหามิตรของเราใช่ไหม แต่เวลานี้จีนไปขายแข่งกับเราในแอฟริกา เขาขายข้าวราคาถูกกว่าเรา แล้วถามว่าประเทศเหล่านั้นเขาจะซื้อของจากที่ไหน นี่ก็คือปัญหาในการส่งออก เราต้องไปแข่งขันกับเขาเราแข่งขันกับเขาไม่ได้ ไม่ได้ เราสู้เขาไม่ได้เงินที่ได้มาจากการส่งออกมันก็เป็นสารวันเตี้ยลง ไปถามผู้ส่งออกสิครับ บางทีเขาพูดไม่ได้เขาโดนปิดปาก เขาไม่กล้าพูด เขาไม่กล้าพูดกลัวจะถูกทำลายหรือกลัวจะมีปัญหากับผู้มีอำนาจเพราะเขาค้าขาย พ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาไม่กล้าทะเลาะกับรัฐบาลเขาไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล แต่ผมเป็นสื่อมวลชนผมมีสิทธิ์ผมมีหน้าที่ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในความเห็นที่ผมเห็นอยู่ ฉะนั้น ท่านทั้งหลายที่อยู่ซีกไหนก็แล้วแต่ ว่าสิ่งที่บุญรวีพูดเนี่ยกล้าเถียงไหม มันเป็นข้อมูล หลายคนออกมาพูดผมจบรายการออกมาวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นว่าโชว์หลักฐานสิ มันไม่ต้องไปโชว์หลักฐานแล้วข้อมูลมันชัดเจนอยู่แล้ว ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าการกระทำของรัฐบาลเนี่ย มันเป็นการกระทำที่ให้พี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีไหม ดูสิครับ หลายอย่างมีปัญหาไปหมด ผมถึงบอกว่าผมอยากจะดูพรุ่งนี้ ขอให้สำเร็จนะครับโอนเงินให้กับสวสมาโอนเงินให้กับคนเฒ่าคนแก่โอนเงินให้กับคนพิการโอนเงินให้กับผู้สูงอายุที่คุณรับปากไว้พรุ่งนี้ ต้องทำเพราะเขาไม่มีกินกันแล้ว หลายเรื่องหลายราวแม้กระทั่ง เรื่องของจะทำให้เด็กมีงานทำที่คุณนัดไว้แล้วว่าจะเปิดงาน ที่จะเปิดงาน วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะหนึ่งล้านตำแหน่งอะ อย่าไปโกหกเขานะ อันนี้ต้องทำนะให้คนมีงานทำนะ เวลาที่สุชาติตันเอสุชาติเอชมกลิ่นคุณต้องทำเรื่องนี้ นะไม่ใช่มานั่งเฉยๆ รีบทำเลยเพราะคนมาตกงานกันเยอะผมจะบอกให้ คนมันตกงานกันเยอะไม่ใช่เอาแต่จะจะแย่งตำแหน่งแย่งรัฐมนตรีกันแย่งอะไรกันนักหนา ซึ่ง มันก็ ทำให้มีปัญหาเพราะเวลานี้คนตกงานตั้งแปดล้านเก้าล้านสิบล้าน เด็กจบใหม่ไม่มีงานทำ รัฐบาลสร้างหนี้ไว้สามสิบล้านล้านให้ลูกหลาน ที่เขาเดือดร้อน เขาต้องออกมาบอกกล่าวเล่าสิบ